กลับบ้านค่ะ แปลงร่างอีกแล้ว สามีบอกว่า เฮาบ่ฮู้จักกันเด้อเฮาว่า บ่ฮู้จักกะบ่ฮู้จักกันตัว ก่อนละว่ามันงามแต่ ได้บอกว่าบ่งาม งามปานนี้แล้วเนาะ ตกปลามน ม้อย <laughs> รามน มิเชล ไปหลบแม่นไหม <laughs> กระเซลละเกียไก่ เฮลบสอิสฟันใหม่ ป่านี่เป็นของฉัน ป่านี่เป็นของข่อย เอาสิเฮ็ดจังใดก็ได้ <laughs> จังสิว่าวันฮอลโลวีนบ่เนาะ ฮอลโลวีนฮอลโลวีนผีหลอก เราก็ต้องแปลงร่าง เสียอย่างเดียวข่อยมีเบิดซุอย่างอยู่นี่ ให้กระเป๋า สามีบอกว่าพายเอาเด้อ จะเอายังมาเดี๋ยวก็พายเอา ผู้ใดเห็นข่อยก็ ตาแม่นแม่นเบิ่งข่อย ก็เฮ็ดให้ซุเจ้าเบิ่งนะ เรามีความกล้าที่จะทำ ทำแบบนี้แหละ ใส่หมวกลงไปด้วยให้มันครบชุด แล้วเราก็เดินกลับบ้านนะคะ เอาหมวกมาใส่อีก มันเต็มยศไปเลย โอ้ยโลนใส่ขี้ดิน หมวกราคาพันล้านข่อย มันโลนใส่ดินจังเลย ซื้อมาแบบแพง รู้ไหม ว่า ทุกอย่างคือเงินคือทอง เอาเต็มยศกันเลย ไหนๆสามีบอกว่าเราไม่รู้จักกันนะ สามีบอกว่าบ่หูจักข่อย บ่หูจักข่อยก็เอาเลยแบบนี้ จัดการให้เต็มยศไปเลยก่อนจะออกจากป่า อืม หมดเอ็กซ์ซูเปอร์แมน ทางกลับบ้านนะคะ ถ้าหากฉัน เวทมนต์ นิยาย บอกเธอ ให้ช้ำใจ เธอลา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  ดี ทางกลับบ้านค่ะ หาทางออกได้แล้วนี่ ทางกลับบ้าน สวยมากเลยค่ะ สวยจริงๆป่าธรรมชาติ Hallo Schatje, ik mis aan jou. Oh my Schatje, I love you, my dear, my darling. นี่คือเรามาเที่ยวป่านะคะ เราต้องเต็มยศค่ะ เต็มยศผู้แจ็คเข้าใจบ่ว่าเต็มยศนะ No เรามาตั้งไกลตั้งประเทศฮอลแลนด์ เราจะมาแบบไม่ธรรมดาไม่ได้ เราต้องแบบไม่ต้องธรรมดา ไม่ต้องคือมูแฟชั่นของเรา ไม่ไกลกันจริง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 ก่อนที่จะออกจากป่านะคะ ก่อนออกจากป่าก็หิวน้ำเนี่ยกับข้าวอยู่แน่นี่กล้องข้าวน้อยอยู่แน่นี่แต่มันของหลายนี่คือเห็ดที่เราเห็นไป เราให้เดินอยู่ในป่าย่างออกไปคนกับสิเบิ้งก่อนอีกแล้วเนาะจ้าสิเบิ้ง โนสนโนแคร์มาตั้งไก่มาเที่ยว เที่ยวตั้งไก่เรามาไก่เราจะแคร์คนอื่นไม่ได้ เพราะว่าทุกอย่างเราซื้อมา คือเงินคือทองนะใช้เงินซื้อใจบอกเงินทุกนี่ก็เงินนั่นก็เงินนั่นก็เงินธรรมดาได้ติผู้ใดเบิ่งข่อยก็ต้อง <laughs> กดติดตามข่อยแน่ กดติดตามข่อยแน่ พี่น้องเอ้ยข่อยอุตส่าห์ลงทุนเฮ็ดปานนี้แล้วคักปานนี้บ่มีผู้ใดคือข่อยเห็นบ่ข่อยมาแบบว่าธรรมดาผู้ใดเห็นข่อยก็เบิ่งข่อยเห็นบ่แต่ว่าข่อยแต่ว่าข่อย <laughs> อยากอายบ่ <laughs> No สน no care ก็ยังว่าเนาะไปเพราะว่าวันที่สามสิบเอ็ดนี้ก็คือวันฮาโลวีนนะคะ เพราะว่าเราต้องทำอะไรก็ทำตามเขา <laughs> หมาเฮามาเห็นข่อยมาเห็นข่อยหมาเฮาเดี๋ยวนะ Ja, nee, ik gewoon aan zo, don't care. Don't solo. Doet auto. แต่หมาเห็นหมาก็ยังเห่าข่อย คนเดียว แสดงว่าเราเป็นแม่มดตัวจริง ที่รัก ik ben ik ben gek. Zie, hondje. นั่นก็ย่างไปก็เห็นหมา ก็จะไปคุยนำหมา หมาเห็น หมาเห็นหมาเห่า หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า หมาเห่าหมาเห่าห้องห้อง อ๋อมอยปาด หมากับหมาเจอหมา มันสิเฮือเลย Mag klein beetje foto? Mag ik uh, beetje filmpje?
Ja hoor, zeker.
เจอม้าค่ะ Dankjewel. Hallo. Hallo allemaal. มานะคะมา ก็มักนี่สิ่งก็ สิ่งยาโอ้ย มาเห็นเจ้าของ มาง่ายกันเลย แต่เศร้า แต่เศร้า แม่ นี่เราไปที่นะ บ้านก่อนนะคะ เขาเจ้าอยากขาย Dankjewel. รถมา งั้นเราก็กลับบ้านก่อนนะคะ บ้านเราค่ะ ดูดูอะไรมาดูดูบอส เห็นกับเบิ้งข่อย ไปเราเด้อกลับบ้านเราเด้อบัดนี้ บายบาย